ลองเข้าวงการนัตโตะญี่ปุ่นดูนะครับ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะฮะ เห็นหลายคนบอกว่ากินยากใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้ไปลองกันฮะ พิสูจน์กินก่อน ดีนะผมชอบกินถั่วเน่าของภาคเหนือครับทุกคน นัตโตะเนี่ยเลยทำอะไรผมไม่ได้นะ อืมกลิ่นก็ไม่ได้แย่นะ โอ้ นี่ฮะยืดๆเลย นี่ มาจัดไปครับ อืม อืม ไม่ได้แย่นะ <coughs> ได้อยู่นะ กินได้นะครับ อืม ได้เลยแหละ อืม ลองปรุงดูสิ คนอีกรอบหนึ่ง อืม อืม กินง่ายขึ้น อืม อ่า กินนัตโตะวันแรก อาการก็น่าจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับทุกคน จะไปจ้า อืม